สวัสดีครับ F3 มาเครื่องหน่วง มาแก้เครื่องหน่วงนะ เขาลง Android 12 มาแล้วมันหน่วงนะครับผม แฟลชกลับเดิมก่อนทุกครั้งนะครับ วิปก่อนนะครับ เปิดเครื่องก็กด fastboot รอเลยลดเสียงนะครับ ไป เอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เราจะแฟลช TWRP เข้าไป อันนี้คือผมแฟลชกลับเดิมก่อนนะ เพราะว่าลง Android 12 มาเป็นรอมตัวอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วมันเกิดอาการ เครื่อง ผมเข้าไป ดู TWRP แป๊บหนึ่ง ถ้าลง Android 11 ผมก็ใช้ตัว TWRP ภาษานี้ โอเค ถ้าของ Android 12 ผมจะใช้เวอร์ชันนี้ อันนี้เขาจะลง Android 11 นะครับ Enter ไปแล้วดูที่เครื่องนะ ผมกด Enter สักครู่ เพราะว่ามันไม่เจอเครื่องนะครับ จึงสายชาร์จเสียบใหม่ ตอนนี้ก็ทำการแฟลชรอม นูซันตาร่า ใช่ไหม เรียกรอมนูซันหรือเปล่าชื่อเนี้ยนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ แฟลชอยู่นะ รอแฟลชจนเสร็จนะครับผม ขึ้นตัวแดง เดี๋ยวเราไปดูว่าเปิดเครื่องติดหรือเปล่านะ แฟลช ROM เซล่านี่แฟลชมาจิก บูทเลย เรามาเปิดเครื่องดูครับว่าติดไม่ติด เปิดเครื่องสวยงามครับ นูซันตาร่า หรือลอมอะไรเนี่ยนั่นแหละถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย จะเปิดเครื่องน่าจะนาน แต่เปิดเครื่องสวยนะครับ เดี๋ยวผมเอาแฟลชไดรฟ์โยก ถ้า F3 มันจะไม่เหมือนพวกตระกูลมี่นะ เริ่มต้นก่อน F3 จะไม่เหมือนพวกตระกูลมี่นะครับ มันจะ ผมใส่ รหัส Wi-Fi แป๊บหนึ่งนะครับ ของ F3 ไม่เหมือน Poco X3 Pro นะ การลงไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จำเป็นต้องมีแฟลชไดรฟ์นะครับ ต้องมีแฟลชไดรฟ์เพื่อโยก เราอยาก สมมุติเราอยากได้ ผมสร้างโฟลเดอร์ก่อน F3 จะได้เป็นของรุ่นนั้นไปจะได้ไม่งงไม่หลงนะครับ F3 พอสั้นๆ เห็นไหม มันมี ช้อยของ F3 ผมแยกไว้อยู่นะ ของเรื่อง kernel อะไรเนี่ย จำเป็นนะครับ ใช้ตัว V2 ก็พอ ตัว V2 หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว เดี๋ยวต้องแฟลช kernel แยกต่างหากนะครับ ตัวนี้จะใช้ 1.1 ก็พอ เวอร์ชัน 1.1 มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวเช็คละเอียดนิดนึงนะ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องไปดูตัวเครื่องเดี๋ยว ตอนนี้หา kernel เสร็จแล้ว ของ F3 ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้อง ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาเซตเปิดเครื่องดีกว่า แล้วเราก็กด กลับถัดไป หรือมันบังคับให้ใส่รหัสเลยดูอีกที ถ้ามันบังคับให้ใส่รหัสก็ต้องใส่ อ๋อ รหัสเจ้าของเก่า เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนรหัสเอาเองแล้วกัน รหัสปลดล็อกหน้าจอ เป็นอันสวยงามนะครับ Magisk ยังไม่มานะ รอ Magisk ก่อน ก็เดี๋ยวผมไปติดตั้ง Magisk เซตเป็นเครื่องรูทอีกทีหนึ่งนะ ก็แค่มาส่งให้ดูคร่าวๆนะครับ รอมนี้ก็ กดเอาไปกดงานเนี่ยแหละครับ เป็นเวอร์ชัน Android 11 นะครับ อ๋อ เนี่ยครับ อย่าไปกดอัพ Android 12 นะ มันอัพได้นะ แต่ ยังไม่กดอัพนะ ปล่อย ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ใครสนใจ ทำเครื่องรูทเครื่อง Xiaomi Poco Redmi Note 10 ทำได้นะครับ ลองทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนวันพัดยังไม่รับนะครับ วันพัดยังทำไม่เป็นนะครับผม นี้ใส่รหัส Gmail เข้าไป อย่าไปลงชื่อออกได้ แค่โหลดแอปซ่อนรูทอะไรแอปธนาคารให้เขาให้เรียบร้อย รหัสผ่านไม่ใช้นะครับ แค่ตั้งรหัสผ่านหน้าจอเราจะไม่ใช้ ข้าม ก็ขอจบคลิปเพียงนี้กันจะว่าจะจบนานแล้วไม่จบสักทีนะครับ เดี๋ยวผมไปเซตติดตั้ง Magisk อะไรให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่ง โอเค คลิปนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นการติดตั้ง kernel เป็นการติดตั้ง kernel Magisk Magisk อะไรก็ว่าไปนะครับ แฟลชอยู่นะครับผม บูตได้เลยนะครับ บูตเป็นอันดี รีบูตนะครับ เปิดเครื่อง ไม่ใช่อันดีอันบีครับขอโทษนะครับ ทีนี้เรามาดู Poco F3 นะครับ รอมนี้นะ รอมอะไรเนี่ย ชื่อเนี่ย กล้องชัดเอาเรื่องอยู่นะครับ กล้องใช้ได้นะ โฟกัสเร็วนะ กล้องชัดนะครับ กล้องสวยนะรอมตัวนี้